สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการของคริสตจักรมหาพรกรุงเทพครับ วันนี้เรามีสมาชิกมาอยู่ที่คริสตจักรด้วยจำนวนหนึ่งครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่อยู่ที่บ้านในเวลานี้เนื่องจากหลายๆเงื่อนไข นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามขอให้การนมัสการวันนี้นำกำลังใหม่ๆไปยังพี่น้อง นำความหวังใหม่ๆไปยังทุกครัวเรือน ในสถานการณ์ที่ดูจะ ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะเราเชื่อว่าการพึ่งพาพระเจ้า จะช่วยให้ปัญหาของเราเล็กลง และพระเจ้ายิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตของเรา ให้การนมัสการวันนี้ไม่ใช่เพียงแต่เสียงเพลงเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลง โลกใบนี้แต่ชีวิตของเราที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ เป็นเหมือนพระเจ้ามากยิ่งขึ้น รู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น รักพระองค์มากยิ่งขึ้น เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เราเชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มี ใคร เทียบได้กับพระองค์ เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เรานมัสการพระองค์ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ พี่น้องให้เราตบมือสรรเสริญพระเยซู วันนี้เราเข้ามาเพื่อที่จะบอกรักพระองค์พระเยซู หากปราศจากพระองค์เราไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ได้ ศาสนกิจไม่อาจช่วยเรา บทบัญญัติไม่อาจช่วยเรา แต่พระคุณของพระองค์ช่วยเรา แม้ในวันที่เราอ่อนแอพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา พระองค์สำแดงความรักของพระองค์ก่อน เราสรรเสริญพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ พระเยซูข้ารักพระองค์ ช่วยข้ามือบอดลง ทาง ทรงรักศัตรู จึงวายพระชน ที่กางเขนโลหิตหลั่งไหล พระองค์ทรงรักข้า ก่อน เดี๋ยวนี้ข้าขอรักพระองค์ ความรักเทลง ลึกใน จิตใจ จะหลั่งไหล เป็นพรถวาย พระเยซู ของข้า รักนั้นจะยังรักยังยืน น้อมรับพระคุณ ที่เทลงมาจากเบื้องบน พระเยซู ของข้า รักนั้นจะชื่นกว่าเมื่อวาน จนวันข้าสิ้นลง และจะได้พบพระพักตร์พระ องค์ พระเยซูข้ารักพระองค์ ช่วยข้ามือบอดลง ทาง ทรงรักศัตรูจึงไว้พระชน ที่กางเขนโลหิตหลั่งไหล พระองค์ทรงรักข้า ก่อน เดี๋ยวนี้ข้าขอรักพระองค์ ความรักเทลง ลึกใน จิตใจ จะหลั่งไหล เป็นพรถวาย พระเยซู ของข้า รักนั้นจะยังรักยังยืน น้อมรับพระคุณ ที่เทลงมาจากเบื้องบน พระเยซู ของข้า รักนั้นจะชื่นกว่าเมื่อวาน จนวันข้าสิ้นลง และจะได้พบพระพระ พระ องค์ สู่ ของข้า รักนั้นจะยังรักยังยืน น้อมรับพระคุณ ที่เทลงมาจากเบื้องบน พระเยซู ของข้า รักนั้นจะชื่นกว่าเมื่อวาน จนวันข้าสิ้นลง และจะได้พบพระพระ พระ อง พระเยซูของข้า รักนั้นจะยังรักยังยืน น้อมรับ พระคุณ ที่เทลงมาจากเบื้องบน พระเยซู ของข้า รักนั้นจะชื่นกว่าเมื่อวาน จนวันข้าสิ้นลง และจะได้พบพระพักตร์พระ องค์ พี่น้องในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อเก้าถึงข้อสิบ ได้เขียนไว้ว่าฉะนั้นพระเจ้าจึงเชิดชูพระองค์ขึ้นสู่ที่สูงสุด และประทานพระนาม เหนือนามทั้งปวงแก่พระองค์ เพื่อทุกชีวิตในสวรรค์ บนแผ่นดินโลกและใต้แผ่นดินโลก จะคุกเข่าลงนมัสการพระนามของพระเยซู พระเยซูพระองค์คือนามเดียว ที่คู่ควรแก่การนมัสการ พระองค์คือผู้เดียว ที่สมควรแก่การสรรเสริญ เราจึงสรรเสริญพระองค์ พระองค์ ทรง สมควร พระองค์ ทรงเป็นผู้เดียว พระองค์ ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวพี่น้องให้เรายืนขึ้นสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน พระองค์ ทรงสมควร พระองค์คู่ควร ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ องค์บริสุทธิ์ พระองค์ทรง งดงาม พระองค์ทรงประทับในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราชพระองค์ทรงครอบครอง และสันติภาพในพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุดพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควร ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ ให้นี่เป็นคำอธิษฐานของเราเพื่อประเทศของเรา เพื่อประชากรไทยอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมารู้จักพระองค์
พระบิดาผู้ทรงเมตตา ข้าวิงวอนเฝ้าทูลพระองค์โปรดทรงรับฟัง ถ้อยคำของใจ โปรดทรงนำให้คนมากมาย ได้เข้ามาในทางพระองค์เปลี่ยนด้านมืดมน สู่ความงดงาม
ทุกคนจะ มากราบนมัสการเพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปประเทศพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ โปรดทรงนำให้คนมากมาย ให้แผ่นดินนี้เป็นพระพรประกาศพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการเพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปประเทศพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ พระอ
เป็นของพระองค์ โอ้ เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย เพื่อทุกคนจะมากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปประเทศพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้ แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปประเทศพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์
เอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าใช่แล้วพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ปรารถนาที่แผ่นดินนี้จะเป็นของพระเจ้าที่คนไทยอีกนับล้านคนจะมาเชื่อพระเจ้าพระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าช่วงวันนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถประกาศเราจะสามารถทำความดีเราจะสามารถทำให้คนไทยได้สัมผัสถึงความรักและความรอดที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงขอพระเจ้าทรงเจิมเราทั้งหลายทรงใช้เราออกไปเป็นเกลือและความสว่างขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปสู่สุดปลายแผ่นดินโลกจึงขอนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในการทำโซฟเมื่อเช้าเราได้รับการหนุนใจว่าเมื่อเราโฟกัสในพระราชกิจของพระเจ้าเราจะสามารถเผชิญกับทุกวิกฤตในชีวิตของเราได้พระบิดาเจ้าทุกครั้งที่เราท้อใจทุกครั้งที่เรารู้สึกหมดหวังสิ้นหวังใจให้เราได้โฟกัสที่พระราชกิจที่พระเจ้าทรงกระทำในอดีตเพื่อเราจะสามารถฟันฝ่าวิกฤตในปัจจุบันของเราและสามารถที่จะไปต่อข้างหน้าได้พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าในพระเจ้านั้นเรามีความหวังใจเสมอในพระเจ้านั้นเรารับกำลังใหม่ๆที่มาจากพระองค์เสมอโดยพระเจ้านั้นเราสามารถฟันฝ่าและเผชิญทุกวิกฤตและทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราได้จึงขอบคุณพระเจ้าพระบิดาทุกครั้งที่เรานมัสการพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสิ่งต่างๆในชีวิตของเราแม้วิกฤตจะหนักเพียงไรก็จะเล็กน้อยลงพระบิดาเจ้าขอพระเจ้ายิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตของเราขอพระเจ้ายิ่งใหญ่ขึ้นในทุกอนูของชีวิตของเราในทุกแม้ทุกมุมของชีวิตพระบิดาเจ้าทั้งความคิดของเราเพื่อเราจะสามารถที่จะเดินไปข้างหน้ากับพระองค์ที่เราจะสามารถยืนหยัดท่ามกลางวิกฤตที่หนักท่ามกลางโควิดที่กำลังเผชิญนั้นเราจะสามารถยืนหยัดในพระเจ้าพระบิดาเจ้าเราจะไม่ย่อท้อเราจะไม่ ยอมแพ้แต่เราจะเดินหน้าต่อไปโดยกำลังที่มาจากพระองค์ จึงขอนมัสการความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอสรรเสริญถวายคำสาธุการแด่พระเจ้า ขอพระเจ้ายิ่งใหญ่ขึ้นในวันนี้ ขอให้พระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ในที่สูงสุด และพระพรเป็นของเราทุกคนที่มานมัสการพระเจ้าในวันนี้ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน